สวัสดีครับพบกับทีมงานลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาครับหรือสวนเกษตรไพฑูรย์ผสมผสาน วันนี้นำทีมงานโดยช่างน็อตโซล่าเซลล์ ได้มาทำการติดตั้งที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองพลครับผม น้ำแรงมาก อันนี้เป็นชุด ปั๊มบาดาล เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมเป็นยี่ห้อโจได ดี ซี บัตเลต น้ำก็ออกแรงมากครับ นี่เราหย่อนไปที่ เจ็ดท่อน ส่วนปั๊มนี่ครับ ปั๊มโจได วันนี้ก็ เดินทางมาติดตั้งคือชุด แผงนี่จะเป็นแผง ลูกค้าจะเออ ซื้อมาเองครับผม เราได้มาทำการติดตั้งแค่ตัวปั๊มแล้วก็โครงสร้างนี้ลูกค้าจะทำ ทำโครงสร้างเอง เลยสั่งเอชุดปั๊มอย่างเดียว แผงนี่เป็นแผงโพลีครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ โพลี โครงสร้างนี่ก็ ปรับทิศทางลูกค้าได้ออกแบบเองก็โอเคครับ <laughs> ปรับทิศทิศทางตามแสงแดดได้ <laughs> ก็สามารถ เลื่อนได้ครับผม น้ำก็ออกแรงมากครับ อันนี้สี่แผงทั้งหมด พามาดูน้ำกันครับ นี่ครับน้ำ แรงมาก อันนี้เวลา ประมาณ สี่โมง ประมาณสี่โมงเช้าครับผม น้ำก็ออกเต็มท่อครับ หย่อนไปที่เจ็ดท่อน เต็มประสิทธิภาพ พุ่งแรงมากครับ อันนี้จะเป็นพวก โครงสร้างแล้วก็ แผง ตอนนี้เรากำลังเทสน้ำดูครับผมยังไม่ได้ทันได้เก็บงาน มาลองน้ำดูว่าจะขาดหรือว่าไม่ขาด ส่วนตู้นี่ก็จะมีไปให้แบบนี้ครับ มีเบเกอร์ ดี ซี เซิร์ชกันฟ้า ตู้กันฝน ครับส่วน เอนี่ครับด้านล่างก็จะมีพวก เอ็ม ซี โฟร์ ต่อไปให้แบบนี้ครับ สายดำแดงตัวผู้กับตัวเมีย คือไม่มีทางต่อผิดแน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดประกอบส่ง
ถ้า ถ้าลูกค้าอยากไปติดตั้งเองถูกไหม
ใช่ครับ ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเองง่ายๆเลยครับผม เราจะจะต่อตู้ไปให้แบบนี้ครับ คือจะต่อ เอ็ม ที โฟร์ ไปให้แบบนี้ครับ คืออันนี้คือบวก อันนี้คือลบครับผม ดำคือลบ ง่ายสำหรับการ การติดตั้งครับ น้ำก็จะประมาณนี้แหละครับผม
ไฟของมันอยู่เนาะ
แรงมาก ครับทีนี้เราก็มาดูการต่อแผงอนุกรมกันครับผม สำหรับลูกค้าที่จะสั่งชุดประกอบส่ง
แผงก่อนไหม
ต่อง่ายครับผม ก็มาเริ่มจากแผงกันครับ แผงนี้มันจะมี อยู่ สองขั้วครับ คือบวกกับลบ
หัวบวกก็ สีแดง
ครับ ขั้วบวกก็สีแดงครับผม
อ่าสีแดงก็
ก็เอามามามาใส่กับสีดำ
เอามากับอนุ อนุกรมกับสีลบ
ก็คือจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียครับ
สีลบ ผู้ตัวเมียจึ๊บเข้าไป
ครับมาใส่กับตัวลบ
อ่าทีนี้ก็
แล้วทีนี้ก็จะเหลือบวก บวกก็มาใส่กับลบอีกครับผม นี่ครับ แผงจะเรียงกันเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
แล้วก็จะเหลือบวกอีกครับ บวกก็มาใส่กับลบอีกครับ
ก็ลบคือสีแดงกับดำจะชี้จะชัดเจนเลย
ใช่มันมันจะมี มันจะมีอันนี้จะเป็นขั้วขั้วบวกครับ
สีดำ สีแดง อ่าสีแดงคือสีแดงคือขั้วบวกสีลบกับสีดำธรรมดา
เป็นตัวผู้ ครับ
แล้วเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ
เรามาเสียบ ครับ อันนี้วิธีการต่ออนุกรม
อ่าทีนี้เราต่อแผงทั้งหมด
ทีนี้มันจะเหลืออยู่สองข้างครับ
อาจจะเป็น
เหลือขั้วบวก
อ่าขั้วบวกขั้วบวกก็คือสีสีสีแดง
ฝั่งนี้ขั้วบวก ครับผมสีแดงเราก็เอาสีแดง
สีแดงคือสีเส้นมันจะเป็นคนละสีไปเลยสีแดง
มาเสียบ
ปุ๊บฝั่งนู้นจะเป็นสีดำ
ปั๊บ ครับ แล้วมันจะเหลือขั้วฝั่ง
ฝรั่งถอดบ่เป็น
ฝั่งท้ายแผง
ได้
อ่าฝั่ง
อ่ะ
ฝั่งนี้ก็ฝั่ง
ฝั่งท้ายแผงมันจะเหลือ
อันนั้น
นี้ก็คือ
ขั้วลบ
คือแนวบ้านนอกเขาบ่รู้เลยเนาะ
ก็คือเป็นสี
เป็นสีดำ
สีดำขั้วลบก็
ครับผม
บ่ได้ซั่นนะ
ก็สายก็คือสีดำอย่างนี้เลยสีดำ
แล้วก็เสียบไปปั๊บ ครับ
ทีนี้เราก็ไปต่อ
แล้วทีนี้มันจะเหลือสองสาย
เข้า control
พอเราเราต่อสายแผงเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่สองสาย
อ่ามันก็สีสีแดงดำอยู่เหมือนเดิม
ครับ มันจะเหลือแดงดำ
สีแดงดำอ่าแดงดำแล้วก็เสียบไปแดงแล้วก็เสียบไปที่ที่แดง
ครับ แดงเราก็เสียบไปที่แดงครับ
อ่าเราเสียบที่แดงตรงนี้เราเห็นเลย
ครับผม
เสียบเข้าไปที่สีแดง
ครับ แดง แล้วทีนี้
นี่สีดำแล้วก็คือสายสีดำเส้นนี้ก็คือสีดำเส้นนี้
ครับ
อ่าแล้วก็สีดำฝั่งนี้เราก็เสียบ
คือทางทางร้านเราจะ
เสียบง่ายๆเราเน้นเสียบง่ายๆ
ประกอบตู้ไปให้แบบนี้แล้วก็มาร์ค ขั้วบวกขั้วลบ ไปให้แบบ เรียบง่ายครับ เข้าใจง่าย
คือชาวบ้านธรรมดาก็เสียบได้
ทีนี้เราต่อเสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาเอาเบเกอร์ขึ้นเลยครับผม เบเกอร์คือตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็คือขึ้นขึ้นก็คือไฟจะทำงานปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บอ่าตัวนี้คือขึ้น
สำหรับที่ต้องการสั่งชุดประกอบส่งไปให้ ง่ายครับชุดนี้ ครับแล้วทีนี้น้ำก็ ทำงานครับผม ครับน้ำทำงานแล้วครับผม อันนี้คือชุดประกอบส่ง ไม่ไม่จำเป็นต้องให้ผมไปติดตั้งครับคือจะประหยัด กว่ากันเยอะครับ นี่ครับ น้ำก็แรงมากครับ อันนี้หย่อนไปที่ยี่สิบแปดเมตร อันนี้เรามาเทสน้ำดูก่อน พามาดูว่า ทำงาน กี่รอบครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ สามพันสองร้อย รอบครับผม วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผม กระแสอยู่ที่ แปดจุดแปด ครับ โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับผม ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับอุณหภูมิก็ กำลังจะได้อยู่ สำหรับปั๊มโจไดนี่รับประกันหลังการติดตั้งสองปีครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่า พัง หรือว่ามันไม่ไหลก็เคลมตัวใหม่ครับเปลี่ยนตัวใหม่ ทางบริษัทโจไดได้รับประกัน สองปีครับผม เปลี่ยนตัวใหม่ได้ครับ นี่ครับน้ำ ข้อดีของโจไดนี่คือมันจะออก แรงมากแล้วก็รับประกันนานครับผม รับประกันนานมากสองปี ถ้ามีปัญหาก็เคลมอย่างเดียวครับเปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียวไม่มีซ่อมครับ ครับแล้ว มาดูตอน ที่ ประกอบแล้วก็ตอนเก็บงานกันครับผม มาแล้วครับผม แรงมาก นี่ครับ
เอาแบบ
เต็มท่อเลยครับผม
เอาแบบตัวรีบตรงนี้เอาแบบนี้เปิด
ปั๊มโจไดครับ
เอาแบบพันเปิดรีบ
เต็มท่อ นี่ครับเราจะทำสามทาง แบบนี้ครับ เดินไปทางไหนก็ได้ครับน้ำ
เต็มข้อเลย
น้ำแรงมากครับผม นี่ครับ ก็พุ่งไกลเป็นเมตรเลยครับผม น้ำเต็มท่อ จะพามาดูมอเตอร์กันครับ อยู่ที่กี่รอบ
ผมก็คือกันพ่อแม่จะขี่ตามมาเลย
ตอนนี้อยู่ สามพันห้าร้อย ครับผม มอเตอร์ ทำงานอยู่ สามพันห้าร้อย รอบ วนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ กระแส เก้าจุดเจ็ด วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ครับ เต็มที่ครับผม โจได นี่ครับน้ำ
โอ้เจ็บแรง ปั๊บปั๊บเลย
แรงมาก
มีอยู่เจ้าหนึ่งดันหนึ่งทดสอบต้องแค่สามดิ่งแบบนี้นะครับประมาณ
ก็
ประมาณ ยี่สิบกว่าวัตต์
สำหรับใครรับชมคลิปถูกใจก็ช่วยกดติดตามแล้วก็
น้ำพอใช้
subscribe เพื่อจะ ติดตามผลงานครั้งต่อไปด้วยนะครับผม
เพราะมันไหลหมดวันไป
ครับ
ค่าไฟศูนย์บาท
ก็ เดี๋ยวจะมาถามคุณลูกค้าว่าพอใจในผลงาน ใน ครั้งนี้ไหมแล้วก็ พอใจในช่างน็อตโซล่าเซลล์ไหมครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
งานก็โอเคดีครับงานเรียบร้อย
ครับ ครับผม
ช่างเขาก็แนะนำดี
ครับ ก็อันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็บอกกันนะพี่เนาะ
ครับผม
ก็ราคามันก็
ไม่ไม่มันก็ พอดีนะมันไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่
ครับไม่แพงเท่าไหร่
อ่า ช่างเนาะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรก็พูดกันตรงๆก็โอเคอยู่น้ำออกเต็มท่อเลยครับ
ครับ ครับพี่ ครับ บอกว่าแรงก็แรงเนาะพี่เนาะ <laughs> บอกว่าไม่แรงก็ไม่แรงคือ
ครับผม
ก็ดีข้อเสียของแผ่นของปั๊มนี่ผมก็บอกหมดเปลือก
ครับ
คือแนะนำกันตรงๆว่าตัวไหนมันดีตัวไหนมันไม่ดียังไงข้อเสียมันแบบไหน
อืม
poly กับ mono มันต่างกันแบบไหน
ต่างกันเยอะ
ครับต่างกันเยอะคืออันนี้เออคือแผง poly ครับผมที่เราติดตั้งอยู่นี่คือลูกค้าได้ซื้อมาติดตั้งเอง
อืม ครับ
ก็บอกข้อข้อดีมันก็คือแดดดีแดดออกนี่มันจะออกแรงเหมือนเช่นนี้ครับผม
อย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลย
ถ้าถ้าแดดแรงปั๊บมันจะออกแบบนี้เลยครับออกกระพุ่งแรงครับผมแต่ข้อเสียของมันคือเมื่อกี้เรา
ถ้าเมฆมีเมฆมาบัง
ถ้ามีเมฆมาบังนิดนึงเราลองเปิดดูมันมันไม่ไหลครับผม ข้อเสียของมันคือตรงนี้ครับแต่ข้อดีของมันก็มีครับคือ
มันจะมี ผมถามอีกนิดหนึ่งว่ามันมันจะมีผลต่อกับมอเตอร์ไหมผลผลเสียกับมอเตอร์ไม่มี
ไม่มีครับพี่ใช่เพราะว่ากล่อง control มันจะ control รอบของมันเองครับ
อ๋อ
โวลต์วัตต์มันจะ control ตามอัตโนมัติครับ ก็นี่แหละครับ
ผม
ฝากไว้เป็น
อืม ผม
แนวทาง
ผม
สำหรับคนที่คิดจะติดตั้งโซล่าเซลล์
ผมก็อยากบอกคนที่ที่จะติดตั้งต่อไปนะว่าถ้าถ้าติดตั้งจริงๆเนี่ยเอ่อโพลีนี่ผมจะไม่แนะนำ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าถ้า ถ้ามีเมฆมาบังหรือว่าแสงแดดอ่อนเนี่ยมันก็คือมันจะหยุดการทำงานเลย
ครับ
ถ้า อย่างแผ่นอะไรนะที่โมโนใช่ไหม
ครับผมโมโนครับผม
มันจะดีกว่า
ครับ
อย่างที่ช่างเขาแนะนำที่ช่างเขาแนะนำอ่ะดีกว่าเยอะ
ครับ
แต่นี่เห็นเห็นเห็นเลย
นี่ครับ นี่ครับจากปากของลูกค้าเลยครับผม <laughs> อันนี้มาดูนี่ครับแผ่นคือโลโก้ของแผ่น นี่คือโพลีครับผมสามร้อยสามสิบวัตต์ คือมันมันข้อดีมันถามว่าดีไหมมันก็ดีครับ แต่ว่า ตอนแดดบดนี่มันเมฆบางนิดนึงนี่มันไม่ไหลครับ แต่ว่าแดดแดดมามันก็ไหลแรงครับผมโพลี ราคามันก็จะเบากว่าโมโน ครับสำหรับ เออท่านใดที่อยู่ละแวก ที่ขอนแก่นอำเภอพลมาดูงานจริงได้ครับที่บ้านอะไรครับคุณพี่
บ้านโคกล่าม
บ้านโคกลาม
บ้านโคกล่ามนนกอก
ครับ
เบอร์โทรพี่
ครับผม
เออฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับผมว่า เผื่อใครจะโทรติดถามงานหรือว่า ว่ามันแรงไหมมันจริงไหม
อ้าว
ก็ครับฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับ
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับผม
ช่างภูวง
มาแล้วครับผม โคตรแรงครับผม ประมาณสามเมตรครับความกระพุ่ง นี่ครับ ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ โจได แรงมากครับผม อันนี้ใช้สี่แผงครับ เต็มที่เลยเต็มแม็กเลย แรงมากๆ เมฆก็ครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ว่าน้ำก็ ยังไหลแบบ เต็มที่ครับ น้ำแรงมาก นี่ก็จะต่อไปหลายทางครับน้ำ นี่เป็นบ่อบาดาล ขนาด หกนิ้ว ครับน้ำก็อย่างที่เห็นเลยครับ พลังงานฟรีครับผมไม่ต้องไปเติมน้ำมันหรือว่า ไปเสียค่าไฟ เราจะไหลแบบนี้ครับทั้งวัน ครับ น้ำก็ออกครับพอใจอยู่ครับ แรงมากมาก เต็มท่อครับผม นี่ครับ ความที่กระพุ้งไก แล้วก็ยังมีทางด้านนี้ด้วยครับนี่ต่อท่อท่อเล็กมาทางด้าน อันนี้
ทิศตะวันตก
อันนี้ก็จะเป็นท่อที่ว่าตัวเล็ก ก็ยังเปิดอยู่ <laughs> มันก็ยังแรงอยู่ครับผม ต่อท่อมาหลายหลายทาง ครับ เดี๋ยวเรามาลองลองปิดดูตัวนี้ครับว่ามันจะแรงไหม ครับเราปิดแล้วครับผมนี่ครับผม มาดูเต็มเต็มกันครับ นี่ครับ แรงมาก สำหรับปั๊มโจได ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม